เรามาทำข้อนี้กันเลยนะ ลูกพีชเล็กๆสองลูก A B A และ B เนี่ยมีมวลเท่ากัน ซึ่งลูกพีชลูกผิดเหรอ ลูกผิด A มีประจุ ศูนย์จุดห้า เนาะ ถูกแขวนด้วยเส้นด้าย เรามาวาดกันเลยก็คือลูกผิด A ที่มันมีประจุ ศูนย์จุดห้า ไอ้วาดเขียนเป็น A ดีกว่า อ่ะ ที่มันมีประจุก็คือ ศูนย์จุดห้า เนาะ ถูกแขวนด้วยเส้นด้ายไนลอน ส่วนลูกผิด B ก็คือเป็นมีประจุครึ่งหนึ่งก็คืออะไร ก็คือหนึ่งส่วนสองของประจุ A สามารถลอยนิ่งอยู่ในอากาศใต้ลูกพีช A มันลอยนิ่งเนี่ย มันลอยอยู่ตรงนี้ มันลอยใต้อากาศของลูกผิด A นะ โดยมีระยะห่าง ระยะห่างตรงนี้จะมีค่าระยะห่างก็คือ สิบห้า เซนติเมตรนั่นเอง เราเขียนก่อนลูกผิด A มีประจุ ศูนย์จุดห้า ไมโครคูลอม แล้วก็ลูกผิด B มีประจุก็คือครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองห้า ไมโครคูลอมนั่นเองเนาะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะแมวเข้า ลอยนิ่งนะคะ จากสูตรลอยนิ่ง จะซิกมา F จะเท่ากับศูนย์นะคะ ซิกมา F เท่ากับศูนย์ก็คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลงนั่นเองนะคะ A ก็จะมีค่าเท่ากับ T เท่ากับแรงตึงเชือกนั่นนะคะ บวกกับ เอฟ เอ บี บวก เอ็ม จี นี่คือสมการที่หนึ่งนะคะ ส่วนของค่า B ก็จะเป็น เอฟ เอ บี มาจากอันนี้ เท่ากับ เอ็ม จี อันนี้คือสมการที่สองนะคะ เพราะว่า A ที่มันมี T เพราะว่ามันมีแรงตึงเชือกตรงนี้นั่นเอง หายใจไม่ออก แล้วก็หลังจากนั้นเรามาทำสิ่งที่เรารักกันนะคะ ก็คือ เอฟ เอ บี จะเท่ากับ เค คิว เอ คิว บี เท่ากับ R กำลังสอง เอ บี แทนค่าค่ะ เก้าคูณสิบกำลังเก้าคูณ ศูนย์จุดห้า คูณสิบกำลังลบหก คูณ ศูนย์จุดสองห้า คูณสิบกำลังลบหก คูณสาม สิบกำลังลบสามเนาะ ส่วนด้วย สิบห้า คูณสิบห้า คูณสิบกำลังลบสอง คูณสิบกำลังลบสองนะคะ นั้นจุดตัด ตัด ตัด ตัดกันนะคะ ตัดกันได้ ตัด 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 ตัดให้หมด จะได้เป็น ห้าคูณสิบกำลังลบหกคูณสี่ส่วนด้วยสิบนะคะ ดังนั้นจะมีค่าเท่ากับ ห้าคูณสิบกำลังลบสามนั่นเอง กิโลกรัม อันนี้คือของ เอฟ เอ บี เนาะ เราได้ค่ามาแล้ว เราก็มาดูนะคะ จากสมการที่หนึ่ง สมการที่มีแรงตึงเชือกนะคะของ A ก็คือ T เท่ากับ เอ็ม จี บวก เอ็ม จี ค่า T เราจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ็ม จี เนาะ ดังนั้นค่า T เราก็จะได้เป็น สอง M มวลของมันก็คือ ห้าคูณสิบกำลังลบสามเนาะ จากที่เราหาเมื่อกี้ M ค่า G ก็คือ สิบ นะคะ ค่า G มันคือค่าเฉลี่ยก็คือประมาณ เก้าจุดแปด แต่ว่าเราให้เป็น สิบ ไปเลย ดังนั้นค่า T เราก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นิวตันนั่นเองค่ะ เสร็จแล้ว